สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศที่บ้านถือว่าโอเคนะคะ อากาศดีมาก มันร้อนหน่อยๆอะค่ะ นี่ เหมือนที่บ้านเราเนี่ย เนสที แล้วก็อันนี้จะเป็นมะนาวค่ะ เพิ่งจะกินข้าวเสร็จนะคะ วันนี้กินข้าวกับ ลาบหมูค่ะ แล้วก็ ผัดผักอะไรพวกเนี้ย กุ้งแช่น้ำปลา เราจะมาล้างปากด้วยเชอร์รี่ค่ะ <laughs> ที่นี่กำลังเยอะเลยนะคะ อืม ชอบเนสทีอะค่ะ ใส่มะนาวเยอะ แล้วก็ลูกไอ้นี่ค่ะ เพื่อนเอามาให้อีกแล้ว เอามาให้เมื่อวานนะคะ กินไปตั้งเยอะแล้ว แล้วก็สับปะรดหน่อยนึงค่ะ สับปะรดจะกินแบบว่าไม่ได้ปอกเปลือกนะคะ จะตัดเอาแบบว่า แค่พอกินนะคะ ลูกหนึ่งตัดข้างบนมันนะคะ แล้วก็เฉือนเฉือนอย่างนี้ค่ะ แบ่งเอา เพราะว่า ชอบกินสับปะรดนะคะ แต่ว่า ปอกมันไม่เป็นนะคะ แล้วเวลากินทีนึงเนี่ยก็ต้องแบบว่า ปอกเปลือกมันให้หมด กินให้หมดเลยอย่างเงี้ย อันนี้คือเราแบบว่ากินคนเดียวเนาะ อยากกินก็ผ่าเอาแค่ ปาดเอาแค่ พอกินของเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องปอกเปลือกแล้วก็ที่เหลือก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ ประมาณนั้น มีแต่ผลไม้ชอบๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง อ่า คลิปอีกแล้วค่ะ คลิปโดนดูดค่ะ รู้สึกว่าจะโดนดูดเยอะมากเลยนะคะ แล้ว ไอ้ อ่าเพจที่มันเอาไปเนี่ย มันก็ไม่เคยมาขอกันสักคนเลยนะคะ มาเอาไปลงเนี่ยค่ะ มันดูดคลิปของเราไป เมื่อวานน้องคนนึงอะค่ะ ส่งข้อความมาหา บอกว่าเจอ เพจใหม่ละ ดูดคลิปไปอีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นคลิป อ่า หอยเม่นนะคะ หอยเม่นแรกๆเลยค่ะ ที่ทำคลิปมา นี่กะว่า คือตั้งใจจะดูดกันให้หมดทุกคลิปเลยมั้งคะ แล้วไอเพจเนี้ยก็เป็นเพจใหม่ด้วยนะคะ ไม่เข้าใจค่ะคนทำงานในโซเชียลกันแบบนี้เนาะ มันน่าจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยเราไปขออนุญาตเขาก่อนไหม อะไรยังไงดีไหม คุยกับเขาก่อนเนาะอะไรเงี้ยมันมัน มันยากแล้วแต่การคุยกันอะไรเนาะประมาณเนี้ย คือ คิดแต่ว่า อ่าไอ้เจ้าของคลิปมันคงทำอะไรไม่ได้หรอก ใช่ค่ะเพราะเขาไม่อยากจะทำอะไรหรอก เห็นว่าเป็นคนทำงานเหมือนกันอะไรเหมือนกัน คนเราก็เนาะน่าจะมีจิตสำนึกสักนิดนึงขอกัน ไอ้เราก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนแบบว่า ใจร้ายนะคะ เจอเยอะมาก ตั้งแต่ คลิปแรกๆเลยนะคะ ที่เอาไปกันนะ ก็คือ มีเพจนึงเนี่ย เอาคลิปไอ้ปลาหมึกอะค่ะ แฟนจับปลาหมึกตั้งแต่หน้าร้อนปีที่แล้วนู่นนะคะ มันก็หลายเดือนแล้วไม่ใช่หน้าร้อนมันก็เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ แต่ยังไม่หนาวมากอะไรประมาณนี้ ก็ดูดเอาคลิปปลาหมึกไป ไปลง ลงอยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่รู้จะกี่รอบแล้ว แล้วก็พอมาอันที่สองก็เป็นไอ้คลิป เพียงทะเลค่ะ นั่นก็ดูดไปอีก แล้วไอ้คลิปไอ้คลิปปลาหมึกกับไอ้ไอ้คลิปเพียงทะเลเนี่ย ก็เว็บอื่นๆเนี่ยก็จะเอาเออไม่ใช่เว็บไอ้เพจอื่นๆเนี่ยก็จะดึงไปด้วย เอาไปด้วย ตอนแรกๆจะมีอยู่ประมาณสี่เพจนะคะ ที่ดึงไป ทั้งไอ้คลิปปลาหมึกแล้วก็เพียงทะเล พอเมื่อวานเจอคลิปหอยเม่นโอ้ <laughs> เฮ้ย บอกตรงนะคะว่า ถ้าอยากจะ ได้คลิปนะคะเดี๋ยวจะทำให้อย่างดีเลยค่ะเพราะว่าหอยเม่นที่นี่มันเยอะค่ะ ไปถ่ายตอนไหนก็ได้ เยอะแยะหมดค่ะ บอกให้พี่ช่วยผมหน่อยอะไรนะผมอยากทำคลิปขอให้ผมหน่อยอะไรเงี้ยได้เลยไม่มีปัญหา ขอกันมาดีๆคุยกันมาดีๆก็จบแล้วค่ะ ว่านี่ไม่ใช่อะไรมากมายลงทะเลก็ลงประจำอยู่แล้วจนเบื่อจะกินหอยเม่นจนแบบว่า ไม่อยากจะถ่ายคลิปหอยเม่นแล้วค่ะเพราะว่า รู้สึกอาย คนดูค่ะเพราะว่าคลิปหอยเม่นมันเยอะ มันไม่เหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรใหม่ๆแล้วอะอะไรเงี้ย กลัวคนดูจะว่าจะเบื่อเอา อยากให้เราไปถ่ายใหม่ๆมาทำอะไรแบบดูดีๆกว่านี้ที่เราถ่ายก็ก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะจะไปทำให้จะบอกมาแค่นี้เองค่ะ ไม่ต้องมานั่งดูดคลิปขโมยคลิปกันนี้หรอกค่ะมันรู้สึกแย่เนาะ มันก็ไม่เชิงจะแย่มากหรอกแต่รู้สึกเสียใจตรงที่ว่าเวลาคนคอมเมนต์อะ พอเราไปแสดงตัวตนเราอะเขากับประมาณว่า กับ เหมือนกับ ว่าเรามาค่ะว่าเขาก็ไม่ได้เอาคลิปของคุณไปทำอะไรเสียหายนะทำไมจะต้องอะไรยังไง เออ เราเป็นเจ้าของคลิป เราไป แสดงตัวตนเป็นเจ้าของกับโดนด่ากับโดนว่า แต่ไอคนที่เอาคลิปไป ไปทำเป็นไลฟ์สด กับกดชอบกันกดแชร์กันเพียบ <coughs> แต่เราก็เข้าใจแหละว่าคนส่วนใหญ่เขายังไม่เคยดูกันคลิปนั้น ก็ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรกับกับคนดูมากมายแต่ บางครั้งอะค่ะเขา ว่าเรากลับมาเออ ทำไมอะงั้นเขาจะมีกฎหมายไว้ทำไมคะว่า คุณขโมยคลิปนะ รู้สึกแบบ เออว่าคลิปของกูนะกูยังโดนด่าเลย <laughs> เชื่อเลยอะ เหนื่อยอะค่ะมันไม่ใช่ว่าเหนื่อยนะมีความรู้สึกว่าเออ เฮ้ยมันมันไม่ใช่เรื่องยากที่จะคุยกันนะคะคุยกันมันจะตายเหรอ นี่ก็ไม่ใช่เป็นคนอารมณ์ร้ายโมโหร้ายคนใจร้ายสักหน่อยเลย เบื่อค่ะ ลมพอมานั่งแล้วลมแรงเลยอื้อหือ ให้มันได้งี้สิคะ อืม อร่อย